คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับCyber Angel นะครับ Angle Legion นะครับ คลิปนี้ แอดอยากจะ มาทดลอง อันนี้เลยนะครับ เรื่องของ อะไรเอ่ยอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ย ที่ Time Limit Event เนี่ย เดี๋ยวแอดเข้าไปเจอ นี่ แอดมี Exciting เนี่ยฮะเพชร สีอัมพันธ์เนี่ย931 เม็ดแต่สามารถที่จะ รีกริดหรือเปิดตู้ gacha ชุดนี้ได้4ตัวละครนะครับเป็น S Plus Hero นะครับ S Plus Hero 1% อัตราการเปิดติด 1% นะครับ แต่ถ้าเราไปที่ อันนี้คือ S Plus Hero นะครับแต่ถ้าเราไปที่ โอเลเซอร์กิตนี่นะฮะดูนะฮะ ถ้าไปเปิดตู้ gacha ตู้นี้จะเป็น Rare Earth Rare S Heart นะครับ Rare S Heart เนี่ยอัตราการติด 2.25 เปอร์นะฮะ นี่ฮะเหมือนกันเลยใช้500ตัวละครที่ได้ก็จะเป็นตัวละครชุดนี้3ตัวละคร น่าสนใจนะ แอดจะขอคราวที่แล้วนะแอดลองอันนี้ไปทีหนึ่งแล้วนะ ที่ตู้แรกเนี่ย4ตัวละครเนี่ยแอดลองไปแล้วนะครับเนี่ย S Plus Hero นี่นะทีนี้ ตู้นี้แอดจะไม่เคยลองขอลองตู้นี้แล้วกัน โอเลรีกริดเนี่ยครับแล้วแอดจะเปิด gacha อันนี้นะครับตู้นี้นี่ ด้านหลังด้านหน้า ปึ๊บแม่พลิกไปด้านหลังไวมาก ได้ไหมเอ่ย ติดไหมเอ่ย โป๊ะไม่ติดเลยนะฮะก็ฟรีไป500นะครับยังเหลืออีก431ไม่เป็นไรนะฮะรอไว้ก่อน นี้เมื่อเปิดตรงนี้ไปแล้วมันยังมีอีกที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย ดูว่ารีกิตอันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้ากรณีนี้จะซื้อได้นะฮะนี่เห็นไหมครับ 7,000 นี่ซื้อได้ส่วนลดนะครับถ้าซื้อตรงนี้ได้ส่วนลดเนี่ย 2,688 นะจะถูกกว่าเราไปซื้อจากมอลล์นะครับ นี่นะ ซื้อเลย นะ10 รายการเสร็จแล้วแอดก็จะมาเปิด gacha ตู้กลางนะครับตู้ advance นะครับเปิดเลย ด้านหลังด้านหน้าคลิกปุ๊บแหมไวมาก นะฮะมาแล้วไหม มาไหมมาแล้วตัวแรกเลย ตัวแรกเลยนะฮะเป็นตัวซ้ำนะครับ อะไรเนี่ยฟีเรนสปิริตนี่นะฮะโอเค แอดสะกดถูกป่ะไม่รู้ นะ ได้ตัวละครซ้ำมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็อย่ารางวัลรับก่อนเลย รางวัลรับก่อนเลยนะครับ นี่ ปั๊บ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งแอดอยากจะพาไปดูตัวนี้ นี่ฮะแอดอยากพาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไอเทมที่สามารถที่จะมาสุ่มได้ตัวเอลนะครับนี่ฮะ มาสุ่มได้ตัวเอลแต่ต้องใช้100ชิ้น ตอนนี้มีอยู่92แล้วนะฮะ92แล้ว แล้วก็ตัวนี้มันซื้อได้ เดี๋ยวแอดจะดูซิว่ามันเข้าไปซื้อจากตรงไหน ซื้อจากมอลได้ไหมไปดูที่มอลนะครับ ดูที่มอลนะฮะดูที่มอลแล้วก็น่าจะเป็นตู้สุดท้าย นี่ไงตู้สุดท้าย ใช้ไอเทมตัวนี้นะครับ1,400 ชิ้น จะได้ไอเทมที่ใช้ไปเลือกเอลเนี่ย100ก็จะได้เอล1ตัวนะฮะแอดจะลองดูนะครับ ซื้อเลย ปั๊บได้มาแล้ว100ชิ้น ไปดูซิว่า100ชิ้นที่ได้มาเราจะมาสุ่มได้เอลอะไรนะครับ ปั๊บ เฮ้ยได้เปล่าได้เปล่านี่ use ตรงนี้นะครับ use ตรงนี้นะ use มาเลย ปั๊บ ได้เอลตัวนี้มาเจ๋งเมื่อเราได้เอลมาเนี่ยเราจะเอาเอลตัวนี้ไปใช้กับตัวละครไหนดี ตัวละครนี้มีเอลแล้วอ้อ
集中したいの。静かにやってくれ。
ต้องเข้าไปที่เอลก่อนนะ เดี๋ยว เข้าไปตรงไหนเอ่ยเอล เอลเข้าตรงนี้นะครับ นี่ เข้าตรงนี้นะฮะแตะที่เอล ทีนี้ต้องเอาเอลเนี่ยไปผูกก่อนชื่อจีโนมนะครับ จีโนมเนี่ยเราจะไปผูกกับใครตัวละครตัวไหน ต้องเลือกตรงนี้นะครับ เราจะให้ผูกกับใครเอ่ย เราก็จำไม่ได้ตัวไหนที่มันมีเอลแล้ว ตัวไหนยังไม่มี จำไม่ได้แล้วเนาะ ฟีเดนสปิริตตัวนี้มียังอ่ะมีเอลยังเนี่ย มีเอลหรือยังเอ่ย ไม่แน่ใจอ่ะออกไปดูก่อนก็ได้นะครับว่าตัวละครไหนยังไม่มีเอล มาไล่เลยนะครับตัวละครนี้มีแล้วมีแล้ว
集中した。占って了承。
ตัวละครที่ 3นี่ยังไม่มีเอลนะครับ Storm Witch นะครับ Storm Witch Maiko เนี่ย เฮ้ยเลเวล110 Storm Witch Maiko Tono นะครับไปดูนะฮะ Maiko Tono คือคนไหน คนนี้นะครับคนนี้คนนี้ คนนี้สายแม็กนี่นะครับ ยังไม่มีแล้วดูคนนี้มีไหม
こら、
เฮ้ยนี่ก็ยังไม่มีอ่ะ
死ぬ覚悟はもうでき てるよな。
เฮ้ยให้คนนี้ดีกว่า Dark Shooter Vela เนี่ยเพราะว่า Dark Shooter เนี่ยเวลาเข้าสู้รบเนี่ยเขาจะ co กับคนนี้ เนี่ยเขาจะ co กันเนี่ยจับมือกันแล้วก็ โจมตีด้วยขีปนาวุธนะฮะ ทีนี้เราก็ไปเข้าที่เอลได้เลย ค่ายที่เอลแล้วก็เอาเอลเนี่ยไปใส่ให้ Dark Shooter นี่นะครับ เชงเข้าที่ Dark Shooter นะฮะเสร็จเรียบร้อยเราก็ โอเคเลยถอยหลังกลับได้ไหม เนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะอัพเลเวลเอลตัวนี้ได้เลยนะครับให้เป็นเลเวล2อัพเลยปั๊บเนี่ยขึ้นเป็นเลเวล2แล้วนะครับ เลเวล2อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะครับนี่เลเวล2ส่วนอันนี้ที่จะอัพดาวนี่เดี๋ยวไว้ดูที่หลัง อัพดาวต้องใช้เอลตัวซ้ำนะครับไปดูซิว่ามาหรือยัง มาแล้วนี่ไง UAV นี่อัพแล้วนะครับนี่เป็น Rescue 2นะครับ แล้วก็ ส่วนเอลของเธอก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ
死ぬ覚悟はもうできてるよな。
ถ้าจะ อัพประสิทธิภาพของเอลก็ใช้ตรงนี้นะครับ train แล้วนี้ก็เข้าไปจะไปเพิ่มเป็นเลเวล3ก็ได้ เนี่ยฮะ ถ้าเพิ่มเป็นเลเวล3ใช้ 1,100K แต่ของเรามี 7,000 กว่า K โอเคได้อยู่ขออัพอีกทีเถอะนะนี่เป็นเลเวล3ไปเลยส่วนอัพดาวเนี่ย จะต้องมีเอลตัวซ้ำนะครับ แอดยังไม่มีเอลตัวซ้ำเพราะฉะนั้นก็แค่นี้ก่อนนะฮะ ทีนี้พอ อัพตรงนี้ได้มาแล้วเนี่ย น่าจะพอไปลุยกันได้แล้วไหมอ๋อเมื่อกี้อีกอันหนึ่งลืมไป เราได้ตัวละครซ้ำมาคือเวร่า ใช่ Dark Shooter นี่ไหมDark Shooter นี่ มีตัวละครซ้ำมาลองไปดูสิ
死ぬ覚悟はもうできてるよな。
เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ เข้าใจว่ามีตัวละครซ้ำมาไปดูซิว่าตัวละครซ้ำใช่ตัวนี้หรือเปล่า ก็ต้องไปดูที่ยีนเนี่ยนะฮะ ยีนเมื่อกี้ได้ใครมาเอ่ย100อ่ะ คนนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ ได้ตัวซ้ำมาตัวหนึ่ง จำไม่ได้แล้วใครเอ่ยคนนี้ก็ไม่น่าจะใช่นี่เป็นไมล่านะครับ จำไม่ได้แล้วตัวละครไหน ทีแรกเข้าใจว่าเป็นเวล่าอ้าวไม่ใช่แล้ว เซอร์แกนก็ไม่ใช่พังกีตาร์ก็ไม่น่าจะใช่ เราก็ย้อนไปดูไปได้ด้วยนะว่าเราได้ตัวละครอะไรมามั่ง นะไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดไปจัดการหลังไมค์ทีนี้ก็จะพาไปดูตรงนี้เลย Adventure เนี่ย นะแอดมาที่ chapter 15เนี่ย นะเข้ามาจนถึง สุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ จัดการยานต่างดาวจนหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีแล้ว ไล่เช็คก็ไม่มีแล้ว ลองดูอีกรอบสิอ้าวมีโผล่มาจัดการก่อนเลย มีอะไรมาอีกไหม เพื่อมี Space Pirate โผล่มา ดูสักรอบหนึ่งสิมันจะโผล่มาตรงขอบๆเนี่ยครับ เมื่อไม่มีแล้วเนี่ยเราก็วนกลับมาที่ฐานเลยฐานใหญ่เลยเนี่ยฮะ ฐานใหญ่เนี่ย ที่ main quest เนี่ยแอดยัง
こっちに来なさい。
ติดอยู่ที่มือถึงที่
愛しい子よ。
wave ที่8นะครับ wave ที่8ก็เหลืออีก3 wave ก็แปลว่าผ่านแล้วนะครับทีนี้ตอนนี้ก่อนจะผ่านเราไปดูซิว่า ตอนนี้ เนี่ยฮะ เนี่ย จิ๊กซอว์นี่ได้มาเท่าไหร่แล้วจิ๊กซอว์ตัวนี้ได้มา เกือบแล้วนะครับเรามีอยู่3ชิ้น ตอนนี้ต้องใช้1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช้อีก9ชิ้นนะฮะ9ชิ้นก็ใช้ไป3มาอันนี้ไป3ก็เหลืออีก6ลองดูสิครับว่า เมื่อเราต้องการอีก6เนี่ย
こっちに来なさい。
เราต้องรีบผ่าน chapter พวกนี้ให้เร็วๆนะเราจะได้เยอะๆหน่อยเอาละลุยเลย
愛しい子よ。
มาลองลุยกันดูสิครับว่า จะ ลุยได้ไหม เมื่อตัวละครเราอัพมาเพียบ3ด่านสุดท้ายก่อนผ่าน chapter 15หรือ sector 15นี่นะฮะ area 15อะไรก็แล้วว่ากันไปนะฮะ ดูแนวแล้ว ผ่านได้แล้วครับ wave ที่8หรือด่านที่8เนี่ยผ่านได้แน่นอน แล้วจะลุยต่อเนื่องเลยนะครับ เนี่ยคู่นี้เขาจับมือกันเด็ดขาดเลยจับมือกันแล้วยิงด้วย missile เลย เรียบร้อยครับเหลือด่านสุดท้าย ด่านนี้บอสนะครับ มีไซเบอร์แองเจิลมา 4 ตัวละครนะฮะ กับหุ่นยนต์อีก 2 เลเวลคู่ต่อสู้เราเนี่ย 116 นะ ของเรามี 120 อยู่ 1 นอกนั้นเป็น 110 หมด เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วนะครับ เนี่ยได้จิ๊กซอว์มาอีกชิ้นเดียวเอง โอ้ต้องผ่านอีกหลาย chapter เลยนะครับ เอาละฮะ พอผ่านนะปั๊บเนี่ย เราก็จะเข้าไปสู่ warp zone นะครับ warp zone นี่เข้าไปเลย ประตูมิติ warp เนี่ยนะฮะพอมาโผล่ตรง warp zone ตรงนี้แล้วเราเข้าไปดูว่าเราได้จิ๊กซอว์มาเท่าไหร่นะฮะเราเข้ามาแอดยังไม่ได้เข้ามาลบนะฮะแอดจะมาดูจิ๊กซอว์เนี่ยได้มาเพิ่มมาอีกชิ้นเดียวเอาจิ๊กซอว์ใส่เข้าไปเนี่ยฮะเดี๋ยวจิ๊กซอว์ครบเมื่อไหร่เนี่ยตัวละครหลักของเรามิย่าเนี่ยจะขึ้นไปอีกนะฮะขึ้น up level ตัวเองไปอีกเอาละฮะก็นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับกับ Cyber Angel นะครับ Angle Legion นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกถูกใจคุณผู้ชมกับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ